การปั๊มฟอล ไอ จี นะคะง่ายมากๆเลยเราใช้แค่เพียงลิงก์ ไอ จี ในการทำค่ะจากในคลิปนะคะจะเห็นว่ายอด Follow ทยอยขึ้นจริงไม่จกตาเลยค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะเพื่อนๆหัวข้อในวันนี้นะคะอุ้มจะมาสอนวิธีการปั๊มฟอล ไอ จี ค่ะเอาละค่ะส่วนขั้นตอนการปั๊ม Follow เป็นยังไงนะคะติดตามได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากนะคะเข้าไปที่โปรแกรม ไลน์ ค่ะ กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็พิมพ์ แอทไซน์ ปั๊ม ไอ จี ไทยค่ะ จากนั้นนะคะก็เริ่มเข้าสู่ขั้นตอนคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ แอดมินนะคะก็จะส่งเกี่ยวกับรีวิวมาให้ด้วยนะคะ รีวิวจะมีทั้งสองแบบ ทั้งรีวิวแบบบัญชีคนต่างชาติ แล้วก็รีวิวบัญชีคนไทยล้วนค่ะเพื่อนๆ ก็คือเป็นระบบที่มีคุณภาพสูงนะคะอ่าแล้วก็ที่สำคัญนะคะยังมีโปรวาเลนไทน์นะคะ ซึ่งแม้ว่าจะผ่านมาแล้วแต่ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ อุ้มก็สนใจซื้อเป็นบัญชีคนต่างชาตินะคะจำนวน หนึ่งร้อย ฟอลค่ะ ราคาแค่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ถูกมากๆเลยนะคะ แอดมินนะคะเขาก็จะให้รูปภาพนี้แก่เรามานะคะ เป็นรูปภาพ คิว อาร์ code นะคะ เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเอง เพื่อนๆก็สามารถเซฟรูปภาพนี้ลงเครื่องแล้วก็สแกนจ่ายง่ายมากๆเลยค่ะ พอเราสแกนจ่ายนะคะ ก็อย่าลืมส่งสลิปนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งโอนเนาะ แอดมินจะได้เริ่มงานให้เราทันทีเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มจะสอนวิธีการดูชื่อ username ไอ จี ของเรา เพื่อส่งให้แอดมินทำการปั๊มฟอลนะคะ เปิดโปรแกรม ไอ จี ขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์ กด edit profile ค่ะ มองหาคำว่า username ค่ะ ให้เรานำชื่อตรงนี้ไปส่งให้แอดมินค่ะ ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินก็จะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเก่าของอุ้มมีอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยสามสิบหก follow ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะเพื่อนๆ ยอดเริ่มนะคะ ห้าพันห้าร้อยสามสิบหก follow ค่ะ ตอนนี้นะคะ อุ้มกำลัง refresh หน้าจอแบบ real time เลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะคะ ว่ายอด follow ขยับขึ้นแล้วนะคะ เป็น ห้าพันห้าร้อยสี่สิบห้า follow ค่ะ เวลามีคนมากดติดตามเรานะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ด้วยค่ะ ว่ามีใครบ้างนะคะที่มาติดตามเรานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ยอดฟอลขยับไปที่ ห้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด follow แล้วค่ะ เวลาผ่านไปแค่หนึ่งนาทีนะคะ ตอนนี้ยอด follow ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะเมื่อต้นคลิปอุ้มซื้อไปที่ หนึ่งร้อย ฟอลนะคะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตาค่ะ แล้วก็ไม่ได้โฆษณาเกินจริงค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนปั๊มฟอล ไอ จี ค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยจากในคลิปนะคะจะเห็นว่ายอด Follow ทยอยขึ้นจริงไม่จกตาเลยค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะอยากได้ยอด Follow เราวิธีทำก็ง่ายๆแบบนี้นะคะ สามารถทักไลน์มาที่แอดมินได้เลยค่ะ ไลน์ แอดไซน์ ปั๊ม ไอ จี ไทย รายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างเลยค่ะ เวลาเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมพิมพ์ แอดไซน์ ด้านหน้าด้วยค่ะทุกคน ร้านนี้นะคะเขาก็เปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เขามีแอดมินเนี่ยคอย support ตลอดเวลาเลย ว่างตอนไหนนะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะทุกคน ร้านเรายินดีให้บริการค่ะ นอกจากนี้นะคะ ร้านของเราเนี่ยใช้ระบบอย่างพรีเมียมเลยนะคะ ในการปั๊ม follow ให้ ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆมั่นใจได้เลยค่ะ ว่ายอด follow ที่ได้ไปมีคุณภาพค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากสำหรับทุกคนเลยนะคะ ที่กำลังมองหาวิธีการเพิ่มฟอลปั๊มฟอลไอจีนะคะ ในส่วนของวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ